ยกของเอง
เอาพี่น้องผม มาพอครับเอา ลาบงัวเจ้จ้อยเฮ็ดเองเลย
นะครับ
อืม
พี่น้องซื้อเอง นะครับ
ฮะ อืมเจ้จ้อยเฮ็ดเองเลยเดี๋ยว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 
เวลานะครับพี่น้อง
อืม หัวบ่ได้บ่ยันกันใส่ลาบบ่ได้เลยนี่
นะครับ
บ่บ่ได้ใส่
เฮ้ย
บ่ได้ใส่ลาบ
สิก็สิใส่จังซี่ก็ใส่ดิบไปโลด
อันนี้ใส่อยู่แต่ว่า
อืมอ่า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 
อันนี้ใส่แก้วซื้อ
เจ้จ้อยลาบเบิดเลยเด้อ บ่ต้องจ้วงไว้ คนมันหลายผู้นั้นผู้นี้มาก็ได้กินโลด
หมู่สองนี่ก็ประมาณ อร่อยเศษ
นั่นละเอาแบบนั้นละกัวต้ม อย่าเอาไปใส่ลาบเด้อเจ้านี่
เฉพาะที่ถนนนี่ไล่มาจากคุณหลักนะครับจาก
เดี๋ยวให้ลวก
บ้าน
ผลิตต้มเพี้ย
นะครับหรือว่า
เอาลาบทิมลงเลย เออแต่ตัวเนาะมันจังแม่น
จะอยู่แล้วประมาณสองร้อยกว่านะครับสองร้อยเศษ
ชิมเลย
มาเฉลี่ยเนี่ย
แก้วนะ
ทั้งหมู่หนึ่งหมู่สองนี่นะครับ ทั้งหมู่หนึ่งหมู่สองเขานี่ นะครับมาไล่เฉลี่ยเบิ้งนี่ตกกันเป็นหลายบาทนะครับพี่น้อง ก็เลยมี
เออเอาเพียนั่นไปต้มน้ำแน่พ่อใส่
นะครับ มีมา
แม่นเพียต้องสุกเดือดบุกๆผู้เดียวเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ้วน
สี่หมื่นสี่นะครับพี่น้อง สี่หมื่นกว่านะครับ
เจ๊จ้อยมีเจ๊จ้อยให้เกียรติมาลาบให้กิน ผู้สาว เดี๋ยวนี้ได้ผัวไปก่อน วันได้ต้องการบ่
ต้องการ
ต้องการผัว ต้องการผัว อืม
ก็คือ
โสดเนาะ เจ้ามีหน้ามีให้มีบ้านบ่บาท ฮะ
มันมีบ้านบ้านป้าว่า
ประมาณนี้
โอ้มีบ้านมีหน้ามีให้เอาพ่อใส่พ่อใส่โสดบ่นี่
สวยด้วยกันแหละ
เอาจัดเลย
ได้ซื้อ
เอาเอาเลยทีมงานเฮา พ่อใส่ สิมาขอเจ๊จ้อยเจ๊จ้อยวางไหน เอายิงนะไว้บ่ได้เว้าเล่นนี่ พิจารณาบ่พิจารณาบ่
ร้อนก็จะขึ้นกัน
สำหรับรายซื้อนะครับ
เจ๊จ้อยปฏิเสธบ่ยัน
นะครับมันหลาย
เจ๊จ้อยปฏิเสธมันสิเห็นขี้พื้นกัน
นะครับ
เจ๊จ้อยเนี่ยมันโคตรเลือกอ่ะ โกมิดก็บ่เอา บอกว่ามันเห็นขี้พื้นกัน
ใครก็เลือกคือกัน
โพไส้เจ๊จ้อยก็บ่เอามันเห็นขี้พื้นกัน
เว้ยแต่ดีก็นี่ใครยังบ่เอา
อืมถ้าดีก็นี่ก็ยังบ่เอาอยู่เอาเจ๊จ้อยเจ๊จ้อยดีบ่ดีมองในบาทนี่คือฮู้ คือฮู้ว่าเจ๊จ้อยดีบ่ดี
นะครับไล่ไป
หัวตับหัวไตเบิ่นล่ะ
ฮู้ตับฮู้ไต อ่าพี่น้องบ้ามีแนะนำเด้อเพียต้องสุกเด้อพี่น้องเด้อคันเพียดิบก็ คือโพไส้นี่ล่ะเนี่ยมันก็มันก็กินได้ถามว่าแต่ว่ามันก็ กับพิจารณาเอาบ้ามีรณรงค์ช่องบ้ามีคันเฮ็ดเพียต้องสุกเท่านั้นน่ะนะ บ่อยากเฮ็ดให้เป็นตัวอย่างว่าเอ้ยมึงทำท่าเฮ็ดจังซั่นจังซี่บ่อยากให้ว่า
จะไปสี่เป็นส่วนรวม
ใจมันบ่
นะครับ
ฮะ
จังมาแยกมาแบ่งกันครับพ่อ
มองไหนข่อยสิบ่ฮู้อยู่ด่ะ
อ่าราคามันถูกมากๆนะครับ
โอ้โห
สำหรับรอสำหรับน้องนี่ก็ได้เนาะพี่น้อง
นะ
แจ้งกับพี่น้องนะครับทราบกัน
เว้ยบ่บ่บ่จะไปหาผู้ไม่มันแต่ดีกว่านี่ข่อยยังบ่เอาอยู่
ที่นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับก็คงจะ
ข่อยว่าตรงๆสิล่ะ
ดำเนินการละนะครับ
บ่ได้ว่าคุยนี่นี่
ส่วนต่อมาอีกนะครับก็เกี่ยวกับทางด้านการจัดทำความสะอาด นะครับ อ่า นะครับก็คงจะ อาจจะเป็นมืออื่นมือฮื้อละนะครับพี่น้องเนาะ ร่วมกันช่วยกัน นะครับตัดหญ้าละนะครับพี่น้องตัดกวาดทำความสะอาดออกนะครับ
อ่ะ
ตัวนี้เป็นโตโตจุดเริ่มต้น
โอ้งามอยู่ดอกสีเนาะเจ๊จ่อยเนาะ
นะครับที่เราต้องเก็บต้องทำกัน
สินบ่าวเอ็ดเชียงมาดีๆงามๆอยู่
นะครับจุดเริ่มต้น
อืม
ผัวเราไม่ใช่คนมา
นะครับที่เราต้องเก็บต้องทำกัน
อืม
นี่ไม่ใจ
อืม
บ่ได้ว่าดูถูกเจ้าบ่ได้ว่าประมาทเจ้าเด้อ
นะครับ เดี๋ยวผมเก่งเงินออกมาประชาสัมพันธ์นะครับกับเบื้องทางงานศพไปน้ำนะครับพี่น้อง
อืม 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 จริงๆเขาคู่กันดีดีเด้
แต่ก่อน
ตั้งแต่
ถ้า
จาก
ดีกว่านั้นข่อยยังเอาอยู่
เขาบ่ฮู้ตัวซื่อว่าเขาสมกัน
อาจจะมีงานศพงานอย่างละนะครับแต่ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องเนาะ
อืม ข่อยว่าข่อยว่าซื้อนี่เว้าตรงๆสิล่ะ
นะครับ เมื่อใดจะทำความสะอาดนะครับการมา
อืม
ฮะ
อืม
แจ้งกับพี่น้อง นะครับถึงงบประมาณนะครับส่วนนี้ตามดูกับตามตาม
ผู้มักก็มักแท้เด้แบบนี้
ปาด
เข้าทางสิ้น
จุ
ปาดปาด
เดือน
ผู้มักก็มักมักเด้พี่น้อง
นะครับเดือนนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดเนาะนะครับกับเบิร์นะครับถือว่าสิ้นนะครับฝากน้ำนะครับ
หอยหอยไปฟันหมอเด้อ
อ่ะ
ฝากน้ำนะครับฝาก
จัดไป
ให้ลูกให้หลานส่งรายชื่อเข้าทางผู้นำก็ได้
จุจุจุมามามาเข้ามาคำตุ้ยเอามาเป๊กน้ำกัน
ผู้ซอยก็ได้ นะครับรปตก็ได้หรือว่าส่งเข้าทาง
อืม
ไล่กลุ่มไล่ยังก็ได้นะครับแจ้งทางผู้นำเฮา
อืม
นะครับ
แล้วสวนเลยว่าอันว่าอันเฮาว่ามักเหล้าท่าน
ฝากน้ำนะครับซอยกันอย่างกันเดินเลยพี่น้อง นะครับ
อืม
รวมแรงรวมใจกัน
ทำไมเราสวนพวกพวกเบี้ยเบี้ยไปสวนล่ะ
นะครับมาเดินน้ำกันทั้งที่คนจะได้เนาะนะครับ
อืม อืม
ว่าน้ำอีกเนาะ
อย่างตั้งแต่ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน รปต
เห็นขวดเราบ่ดีเด้อเห็นขวดเราบ่ดีผิดบ่ผิดบ้ามีบ่ฮู้แต่ว่าบ่ได้มีเจตนาจังใจท้ายเทใส่ขวดน้ำซะพี่น้องคันเป็นพวกเราเลยก็ได้มันสิดีมันสิบ่ดีต่อผู้มาพบมาเห็นหรือว่าเป็นเยาวชนเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มีเจตนาบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ เปลี่ยนกับพี่น้องรับทราบกันอีกรอบหนึงนะครับถึงทางอำเภอนะครับเป็นประจอบมารวมมาอย่างกันพร้อม นะครับ มาเบิ่งการจัดเตรียมนะครับดูว่าจะ เฮ็ดตัวเฮ็ดข้าวจังไดนี่พี่น้อง นะส่วนนี้ก็คือ ส่วนของทางการเฮ็ดการทำของหมู่บ้านชุมชนเรา
เอายัง เอายังใส่ในลาบมวย
ฮะ เจ้าน่ะลาบลาบเลย
สำหรับเรื่องต่อมานะครับมือว่าน
ฮะ
เอาเยอะใส่เบิดบ่
นี้นะครับก็ได้ปรึกษาหารือกัน
เดี๋ยวยับขั้นตอนหลังดอกนั่นน่ะ
นะครับเกี่ยวกับ งานนะครับหรือว่าการออกแพร่เข้ากองทุนพี่น้อง
ใจเย็นๆสันตัว หาแม่สู้รถอยู่ไสสู้รถ
นะครับ
โอ้นี่
แพร่ปัจจุปัจจัย
เอา อืม
นะครับเพื่อจะตั้งสมทบนะครับต่อยอดต่องบนะครับเพื่อจะสร้าง
เอาเลย เอาใส่ลงไป อืม
ตอนนี้ก็กำลังออกหนังสือกัน
อืม
นะครับถึงผู้นำ นะครับหมู่บ้านต่างๆนี่ เพราะว่าที่เขตตำบลเฮา
ว่าบ่มีแนวแจนเด้
นะครับหรือว่าตำบลอื่นๆพี่น้องบ้านข้างเคียงนี่แหละนะครับพี่น้อง
เอา ก็ถือว่าเบิดแล้วก็เบิดไปบ่มีทุนต่อก็บ่เฮ็ดต่อท่อนละ
ซึ่งจะได้ใส่เกี่ยวกับทาง
อืม
ความหวัง
ด้านการ
อืม
นั้นน้ำ
พี่น้องเฮานะครับ
อืม
เดินออกเป็นกลุ่มเป็นพวงไป
ข้าวปลา ไม่กิน
แต่ละกลุ่มจัดสรรไปนะครับแต่ละมือ
อืม
ได้ยิน
ละเว้นกันนี่
เหลือหยัง
แต่เหล้าขา
น้ำปลาใส่ไปเจ๊จ่อย
ว
เออใส่น้ำปลาใส่ชูรสเด้อเจ๊จ่อยเด้อ
คงจะไปออกกองบุญนะครับ ให้กับพี่น้องหมู่บ้านชุมชนนะครับบ้านต่างๆนะครับ
อืม อืม เอา อืม
คือจะเฮ็ดตั้งแต่
โอ้ เคล็ดลับของเจ้จ่อยอยู่หม่องนี้บ่โอ้ยปลาเจ้าเบิ่งได้มันพุ่งบ่พุ่งน่ะเฮ็ดจังได๋จังสิบ่พุ่ง
บ้านอื่นๆนะครับมาว่าบุญบุญส่วนน้ำนะครับอันนี้ก็คือ
เกือบบ่หลุดเกือบบ่อยู่
นี่ก็หนังสือคือกันนะครับผมว่านี่ก็ร่างหนังสือขึ้นนะครับ
เกียรติใจ
เพื่อจึงจะจะแก้นะครับขออนุญาตใส่เสียงนะครับผู้บัตรต่างๆหรือว่าท่านผู้นำ
เดี๋ยวเพียเด้อเจ้จ่อยเด้อ
เอาเพียมาเพียมา
อ่าครับครับครับ
ประชาสัมพันธ์
อืมนะ
วันนี้ก็อาคาร
นะครับสำหรับเจ้านี่นะครับสรุปนะครับการ
รู้สึกอะไรมันกิน
เรียงระเบียบการประชุม
เอา จัดไปเจ้จ่อย
สำหรับผู้ที่มา
อืม เอาลุยเลย ผู้ใดผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยเพียต้องให้เย็นก่อนจริงๆนะมันบ่ได้มีความร้อนอีหยังมากมายเห็นบ่ยังแดงคือเก่า
อายุ
เสียบ้ามีเด้อครับเลยเฮ็ดลาบมาเฮ็ดมาตั้งแต่เกิดพี่น้องเอ้ย
นะครับ
อืม
ในซอยยุโรปหรือว่าผู้อยู่
เอา
นะครับ
อืมเอาซิมเบิ่งครับเจ๊จ้อยซิมเลยเอา
นะครับเป็นหลัก
อืมอ่าเจ๊จ้อยซิมเลยครับ
เตรียมตาพี่น่ะเตรียมตาพี่น่ะ
นะครับ
อืม
มาเบิ่งกันนะครับในซอย
โอ้ยเข้ม
นะครับพี่น้องนะครับ
จางกับจางกับใส่น้ำปลาตัวครับ
ส่วนนะครับเพราะว่า
จางใส่น้ำปลาเอาโกมีดมาซิมเบิ่งมันจางอีหลีบ่
คือจะได้
ซอยกันซิมซั่นตัว
ผู้ที่สลักชื่อให้
อืม
นะครับด้านหน้าด้านหลัง
อ่ะดึงลงไปเจ๊จ้อยนางเอกบ้ามีเด้นี่นับถือแล้วก็เป็นใหญ่เป็นยิ่งนี่แหละครับผู้ใดสิว่าเราจังได๋บ้ามีก็บ่ว่าซ่าดอกเพราะว่าความนับถือของเฮาบ่ได้เรียกที่รักมักที่ชังว่า เอาบัวใส่ซิมแล้วก็เออสิใส่น้ำปลา
จางอีหลี
บ่แน่ใจ
นะครับ
นะ
ครับสำหรับผมนะครับก็คงจะขออำลาพระจากพี่น้องไปนะครับสำหรับ
โอ้ยเขาเข้มนะ
พอดีบ่
เออ
พอดี เอาเอาพอดีแล้ว
บอกเจ้าประกาศด้วย
อืมเอาจุจุเลยจุเลย
นะครับ
แก้ว
กันสู่ทุกคน
อืมเอาแก้วไป เอาตุ้ยไปใส่บาท
จะมี
เอาไม่เฮ็ดแล้วบอกให้มากินพันนี้ซั่นบ่เห็น
นะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
เอาจานมาเอาจานมาถ้วยจานมา อืม
ยังกินได้บ่
เดี๋ยวคอยหาอ่ามันมีอยู่ดอกเอาจานมาใส่นี่เอาจุกะจุสันตัว ส่วนแมนถ้วยแก้วเอาใส่ไว้ดีๆงาม
โอ้พี่นี่
ว่าคัน
ๆเอาจานมาใส่
คันแม่ว่า
พี่นี่หรอ
จานนี่จาน
คันเฮ็ดเข้มรส
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เฮ็ดเข้มรสมันบ่นี่นะ
เทใส่นี่แมนแมนถูกต้องแล้ว
พี่นี่หรอแล้วมันมาส่ง
แมนแมนพอนี้เลาะกระเบิดนั่นแหละใจเย็น
มือสองว่าซั่น
เอาห่วยหมอคือหมุนวันบักบินเขา
ๆอืมบ่เป็นหยังครับ
<laughs> เดี๋ยวนายสิบินขึ้นพุ่นนี่ฮะ
อืมเอาจงไว้จังหน่อยสิขัวเอาพอละอ่ะไปเตรียมผ้าเอาอาญะนำไปเลยพวกใส่ผ้าหมูไป
เดี๋ยวจัดให้
อืมนี่นี่ปูสานี่เลยปูนี่ปูนี่เอ้ยมันมาสิยากแมนปูกินเดือนนี่เร็วเอาพี่น้อง
ลงไปยาง
อืม
ครับผม
เอาจุ
เอานั่งนั่ง
เอาเข้าไป
เจ๊จ้อย
อืม
มือกุ๊ก
อืม
เจ๊จ้อย
อืม
เนี่ยกินเลือดแล้วมันอีก
โอ้
อืมอ่ะ
นั่งกินนี่นี่แม่
กินครับกินบ่กินจังไดเจ๊จ้อยกันอืม
เอ้ย
จัดไป
กินว่ามันออกแสงบ่
อืม อืมอ่ะอืมใช่แบบลวกลวกล้นล้นช่องเฮามาแนวนี้พี่น้องพิธีรีตองบ่หลายครับพิธีรีตองบ่หลายไอ้มันเราก็ค่อยสิครัวกินเออเออค่อยสิเฮ็ดเองค่อยสิเฮ็ดเอง
เดี๋ยวกูมา
อืม
ครับเลย
ไปไปซื้อของให้ยายท้องก่อนไป
เออเอออยู่ที่หมอเด้อนี่แหละมีตัวหนัง
นี่แหละ
ค่อยสิเฮ็ดเองจะจัดการให้เราเลยห่วย
กูถามว่า
อืมนี่ ใส่ขน
โอ้ยสุดยอดครับผม
มึงว่าไปยังไงคืออ้วนๆกันเหรอข่อยบ่กล้าเข้ามาเลยแม่ข่อยเห็นคน
ไม่แสบ
โอ้
เด็กไทยน่ะ
ว้ายมันบ่เกี่ยวเด้มันมันบ่ควรจะเล่นอยู่นี่ล่ะเรื่องของเรื่องข่อย
นี่กินยี่กินสี่อยู่นี่เนาะฮะ
เนี่ยนี่ไอ้นั่นบ่
กินลี่กินใดกินลี่กินใดก็แล้วแต่ละมันบ่ได้ซอยให้เฮาจะโล่งชีวิตหัวใจเลย
ว่านี่ไปดิ
โพดโพดโพดว่าจะว่าเฮ้ยข่อยเว้าออกคลิปเลยนะข่อยข่อยบ่เห็นด้วยเด้เมื่อวานเป็นภาพที่ เป็นภาพที่ข่อยข่อยเห็นแล้วข่อยโคตรรับบ่ได้เลย
นัวจังบ่
เอาหนัวอีหยังลักษณะคือมันสิมาเล่นไฮโลอยู่นี่จังเอาเขาเว้าตรงๆเนี่ย
ได้หลายล่ะ
มันบ่ถูกต้องเจ้าได้แค่ได้กินเหล้าก็ดีเหรอเออผมก็ว่ามันเจ้าสิเป็นผู้เว้าผู้ใด
เขาบอกอยู่ว่าเพิ่นขายอันนี้แล้วเพิ่นได้มีเงิน
เอานี่แม่มาตั้งวงอยู่นี่นั่นแม่บ่ให้เล่นว่าซั่นแม่โอ้ยตายตายตายเป็นเป็นแนวนี้มันข่อยขวดไล่ตีผู้คนแล้ว บาดยาดารามาก็บ่กล้าไหว้เขาเจ้าอีกแม่นบ่
ค่อยค่อยว่า
มันเลยให้เราก็หมอไปยังล่ะมันเคย
มันบ่เหมาะมันบ่ดี เข้าใจบ่มันบ่ดี
ใส่รถ
ผู้ใดมาเฮ็ดดาบ่
จัก
ถ้าน่าโซเมียบักบัดเมียบัดผู้มันตายเหรอ
เอาเอาเอากินกินทีมงานซะคันพ่อตุ้ยบอกมาเนี่ยล่ะนี่ล่ะคันนี่ล่ะพันยางหนี้
โอ้
ยอม
มันเป็นหยังล่ะ
หึ
โอ้ยเมียอันที่ว่าคนถือบัตรบัตรอยู่
อืมอืม
มันแล้วอยู่เลยมัน เด็กเลยมันบอกว่ามาขายหน้าเราก่อนมาขายหน้า <laughs> ขายหน้าเจ้า
เอานั่นเพิ่นจะถ่ายได้ขาย
ขายได้ยังไงหน้า
โอ้ย
มันมันมาว่าเตียน
คันข่อยเป็นลูกเจ้าก็อีกเรื่องหนึงข่อยว่าแม่นลูกเจ้ามื้อวานคันข่อยเป็นลูกเจ้าบันเทิง
ไอ้หยากก็นำหน้า
โคตรเงิดเลย
เป็นไม่ได้หยากนำให้หน้า
เอาไว้พากันกินข้าวบ่เย็นกินได้ดอกซื่อๆก็ได้บ่เย็น
ไม่อย่างนี้มัน
ตาย
กระดอกกระเดียว เอาพอแล้ว กินข้าวแล้วสิไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวสองโมงแล้ว
มันก็สิแดดนะ
อืม
เดี๋ยวนี้
สิแดดแล้วมันมันหนาวเขาเทียมลมนี่ดีมาก
จากบ่ได้ แดดก็บ่โดน
กินเขาเลยเสียบหางหนา กินเขายำเสาวันนี้เคยกินเขายำเสาดีก็มากินอยู่กับแซ่บ
อืม
ขึ้นเมาเรายังกินเราเบิดที่หาขวดขึ้น กินบอกหลายคนแค่เดียวเครื่องถึงไม่ว่าเมาเนาะ
อืม
มาไปปลุกผมเมียอยู่
อืม
มันสาดไฟกับมันเงี้ยแม่ว่านี่แหละ ลงมาแล้ว ไปแล้ว
อืม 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 เอาเข้าไป อืม ผักขี้เหล็กบ่
เออพักกินไว้กินมันไร
อืม อืม
จะอยากได้พักกินเล็กไหมเนี่ย
อืม
ฮะ จะอยากได้พักกินเล็กบ่
อืม
บอกคนนี้เลยเก็บมาให้ อะไร เนาะ
อืม เอากินลงไป เอาพี่น้องผม ทีมงานของน้องตุ้ยกับบ่มาทีมงานก็มาซ้ำนี่กับบ่เป็นหยังคือเก่าเนาะครับเนาะโกมิดก็ คือจังเห็น คันให้เรียกระหว่างเรากับเขาเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เราก็เรียกเรานั่นละอีกเปอร์เซ็นต์หนึ่งใกล้สิตายมาจังเราจังโง่หาเขา เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องเข้าใจกันเป็นธรรมดาบ่ว่าบ่ใดกันพี่น้องผมว่ามีเข้าใจ
ไปมากับเขาตัวบักมีมีมี
อืม
แล้วเขาก็สิหลอดที่
แสดงแสดงว่าเราไปเห็นงานนี่
อืม
เอาไอ้มิดไปใส่หรอ
ไปแล้ว
ไปใส่
อืม
เห็นงาน บ่
อืม
แล้วก็ไม่ชี้มาใส่ไปกันอยู่ว่าชี้เป็นอยู่น่ะ
คือเป็นจะขับบ่เป็น
บ่ละครับเป็นอยู่ไอ้เม็ดที่ละครับอยู่
อืม เอาเจ๊จ้อยจุลงไป จุงามๆ
คือว่าหั่นล่ะ อ๋อไปแย่งเบิ่ง
บ่อย่างมันแก่แล้ว
อ๋อ เอามาถ้าเบิ่ง
อืม อืม จัดไป จวดอืมหน้าลีอุบลลงไปอืม
แย่งซ้ายแย่งขวา
อ่ะ
กินได้เรา
กินแล้วแซ่บแม่มันว่าเขาคำนี้กินเขายังไม่สั่งนี่คือ
เมาแล้ว
อืม จัดไป อย่าให้เสีย อืมนั่นละคำหนึ่งนั่นละเอาคุยให้เบิ่ง
เขาแซ่บเลยกินเขายังไม่สั่ง
นั่นละนี่คำเขาโพไส้ โกอีสานฟ้าแดกก็ร้องเบิ่งอีสานฟ้าแดกอีสานฟ้าแดกแล้วมาเจอโพไส้เข้าไปหนาว อืม
กินข้าวใหญ่แล้วก็กินบ่กินเขายังไม่สั่งกินบ่ได้เก็บไปห้าก็
เอา เอาคุยลงไป อันนี้ว่าเป็นโพไส้ทำท่าเด้นี่จริงๆโพไส้ลักษณะการกินเขาของอ่าน้องของนุ่งของทีมงานเฮาเขาเป็นจังซี่ว่ากันบ่ได้พี่น้องมักไผมักมันแซ่บไผแซ่บมันของหมู่นี้ว่ากันบ่ได้
โอ้เขามาก่อนนึง กินเขาได้มันก็คนได้ไม่ตายง่ายกินเขาได้เขาไม่เคยกินเขายังไม่เช้าฮะ
ไม่ใช่ต้องว่าดาบากข้างเจอคำของโพไส้ไว้ทะละดอก ซ้อมเบิ่งโพไส้กินกินเป็นตาแซ่บว่าซั่น
ไม่กินเขายังไม่เช้ากินมาแล้ว
เอานี่แหละครับ มันแซ่บไผแซ่บมันของหมู่นี่ลาบงัวมันบ่ว่าของได้กินคู่มื้อมันเป็นของแสลงคันมีเฮาก็จังได้กินคันบ่มีเฮาก็บ่ได้กิน แล้วมันเป็นแนวนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วมีเวลากินกินให้แซ่บตักตวงความสุขได้ก็ตักตวงไปพี่น้องผม
กินเขาได้ถึงว่าดีคนก็ไปเหมือนที่มันโชว์สัตว์บัดเยอะเกินคือกองเขา
อืม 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 อืม
หืม บ่
อืม เจ้าดังไฟตัวมีอย่างนั้น ห่วยครับตุ้ยมา
เออเห็นไหมเปียงไปเลย
ว่าไม่ได้
ครับครับ
ว่ามันมันมั่งเห็นแม่มันเห็นพ่อกูเห็นกูนี่อะไรไอ้กินนี้น่ะ
อืม
แม่นอนนี่เออมันนอนอยู่แม่ไอ้คนนอนขู่อยู่
บ่
ยกเตียงยกตักน้ำอาบสร้าง
บ่
เห็นนี่บ่นอนมันมักดีแม่ก็ว่าอยู่ กินข้าวแซ่บว่าดีแล้วกูกูเคยทำยังไงเห็นมีไงบ้างเนี่ย นี่กูบ้างอยู่
หายแล้ว
อ่ะ ไป นี่ก็เหลือเจ๊จ้าผู้เดียวนั่งสวยเลยบาดนี้
เออของหมักนี่
ก็มีช่วยให้เรื่องล่ะมีบ้าวโพไซมีมีโกมีดหรือว่าปอมีดของเฮาล่ะเจ๊จ้อยเอ้ยเพิ่นก็ขยันโกมีดก็มีรู้ทางการหาเงินของเราอยู่แล้วก็เป็นสร้างผมโพไซก็เป็นนักก่อสร้างนักหาปูหาปลา เจ้าก็สิสบายได้ล่ะ อืม เจ้าก็สิสบาย คันได้เพิ่นมาเป็นลูกเป็นผัวก็ได้ โตนกันโลดเป็นหยัง
ได้รับของหน่อย
ฮะ
ของหน่อย
ของน้อย
ของหน่อยว่า ตัดขาเอาหน่อย
เอาเว้าอยู่นี่เจ้าก็ระบุมาเลยผู้ใดหำใหญ่นั่นเออจังสิเป็นผู้บ่าวเจ้าได้เออคันเจ้าสิเว้าแนวนี่
เอาสิหันมาของแง่แปลว่าสร้างแล้วไป
เรื่องของหน่อยเด้อเว้ย
เอาสสรุปแล้วเจ้จ่อยมักคนหำใหญ่เด้อครับเด้อ คันผู้ใดหำน้อยอย่ามาหาเล่าคันว่าจังซั่นโอ้ยหามเอ้ยกูก็คิดว่าสิมักคนขยัน เป็นพ่อเป็นพ่อบ้านพ่อเฮียน
บ่มาคนของ
แม่ตะวันหัวอากๆเลย เออคันคนของใหญ่ยังมาหาเราได้ ก็เว้าตรงๆโพใส่เสียกเบิ่ง
ฮะ
เสียกให้เบิ่งเลย
โอ้ยรับร่างมา ตาข้าง
ตาข้าง อืมมันสิทอดนู้นบักพริกโพดนี่บ่เนาะ ทอดนู้นบักพริกโพดนี่
เอื้อนฮอตแมนอยู่
ฮอตแมนอยู่
แต่ว่าแข็งซ้ำแข็ง
ฮะ
ใช้ผงชูรสเป็น
เฮ้ยยัง
เออซ้าย
แล้วน่ะ
อืม
เข้ม
จะเดี๋ยวอีกวะนี่
บ่พอละ
อันนี้ใคร ใส่น้ำปลานี่หน่อยนี่นี่
อืม หาพี่น้องขอบคุณทุกแรงทุกซับทุกการที่การตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองอืม ผ่านคลิปนี้ได้อย่างทุลักทุเลนี่อังกาเบาเลยแบบไล่แต่ว่าตะเชียงศีลพุ่นละกะอ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณเชียงเนี่ยบ้าวเอ็ดน้ำละกันเนาะเอออ่ะ สองสาวเข้าไปแล้วก็อ้วนอัว จงไว้โก้เมียจักโบกแน่ละนั่นน่ะอืมกลับมาก็ ยากกว่าอีก
แล้ว
ให้เครียดเราบ่เครียดดอกก็สิมีอาการแบบว่า บ่เป็นตาอยู่ห้นห้วย
อืม
อืมห้นห้วยคือเก่า เจ๊จ้อยสดให้เบิ่งแหน่จักบาทเนี่ยนะ ลาบบ่กินบ่ลาบ
เลือดแดงพุ่น
ก็ขอเห็ดแล้วไม่เห็ด
เจ้าของเฮ็ดเพิ่นเจ้าของมันบ่กิน
มันใช่เลือดแดงพุ่น
ก็ของเห็ด
ก็งามอยู่เด้ล่ะ
กินนี่
งามอยู่เด้ละลาบก็ได้ใครอยู่เด้
ก็แซ่บอยู่นี่ล่ะ
อืม โอ้มักจุอย่างเดียวอ่ะจุก็จุซั่นนะคำสุดท้ายให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เอฟ ซี เอฟ ซี เจ๊จ้อยต่อไปนี้เจ๊จ้อยสิได้ออกไอ้นี่ดูๆได้บ่าวผู้ใส่สิได้ออกคลิปเป็นนางเอกของช่องดูๆแล้ว ต่อไปนี้รายลงรายได้เพิ่นก็จะมีแล้ว อืมสิเปิดช่องให้เพิ่นพร้อม อืม สิเปิดช่องให้เพิ่นพร้อมแต่ว่าเราสิใส่ คอนเทนต์แบบใดบ่ฮู้ คอนเทนต์หาบักของใหญ่ก็เปลี่ยนไปได้
จะสั่ง
อ่า
มาแล้ว
อ่ะแจ๋วขอบคุณครับ สวัสดีครับ
กับสั่งมาแล้ว